TCF The Catch Fake Brand Name เปิดสอนหลักสูตรรุ่นที่หนึ่ง สอนดูกระเป๋าแบรนด์เนม เรียกได้ว่าเป็นหลักสูตรที่ถูกบรรจุในกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรตรวจสอบกระเป๋าแบรนด์เนม โดยครูเจี๊ยบสุนิสาเอกวิทยาเวชนุกูล ครูเอสชานนท์ตั้งโซภา ครูพีทพิชพงศ์กิจพิทักษ์ สถาบัน TCF The Catch Fake Brand Name สอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมและตรวจสอบกระเป๋าแท้ปลอม เปิดสอนหลักสูตรรุ่นที่หนึ่ง ที่ก่อนหน้านี้เคยเปิดมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รุ่น ในระยะเวลา แปด ปี และคอร์สนี้เป็นหลักสูตรที่ได้รับการบรรจุตามกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
ค่ะ ก็คุณเจี๊ยบนะคะ The Cat Fake Brand Name สอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ปลอมที่แรกในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ครูพิษนะครับ พิชพงศ์กิจพิทักษ์นะครับ The Cat Fake Brand Name ครับผม
ค่ะ
ครับครูเอ็ดดี้ครับจาก The Cat Fake Brand Name ครับ
ค่ะ สถาบันเรานะคะก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ปลอมและสอนสปากระเป๋าหรือว่าทำความสะอาดกระเป๋า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรับตรวจสอบกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ปลอมนะคะ เริ่มต้นจากว่าเราเป็นคนชอบแบรนด์เนมชอบแบรนด์เนมเหมือนกันก็มีการถูกหลอกมาบ้างได้ของปลอมมาบ้างเราก็เลยตั้งกลุ่มจิตสาธารณะเปิดตรวจสอบกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ปลอมที่
ค่ะ
Facebook ตอนนี้สมาชิกเรามีประมาณแสนคนแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ทำจิตสาธารณะฟรีนะคะสามารถไปลงตรวจสอบฟรีได้เลยจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นเราก็เลยรวมกลุ่มกันสามคนที่จะเปิดเป็นสถาบันสอนซึ่งสถาบันของเรานะคะได้รับรองจากกระทรวงศึกษาธิการที่แรกในประเทศไทยนั่นหมายความว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนสอนแบรนด์เนมที่แรกในไทยเป็นที่เดียวนะตอนนี้
ค่ะ ขออนุญาตถาม
ใช่ครับใช่
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวแต่ก่อนน่ะอาจจะเหมือนกับแค่ปลอมเหมือนแบบเอาไว้ถือ
ค่ะ
เล่นๆถือสลับแท้ถือแอปว่าใช้ของแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหลังๆมามันมันเหมือนเป็นการ การหลอกเพื่อที่จะแบบขายเพื่อที่จะเอากำไรจากจากจากของปลอมเป็นของแท้อย่างเงี้ยอย่างของแท้ขายขายของแท้เนี่ยกำไรก็อาจจะประมาณหนึ่งอาจจะหลักพันหลักอะไรแต่ถ้าขายจากปลอมเป็นแท้เนี่ยกำไรแบบเป็นหมื่นบางใบอย่างเป็นแสนก็มีครับพวก
ค่ะ
Hermes Chanel อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ของหมายถึงเหมือนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในในประสบการณ์ของอาจารย์ที่เจอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ก็ไป ของมันก็วิมีวิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆนะครับของปลอมก็พยายามเทียบเข้ากับของแท้เนี่ยเยอะมากแต่เราก็มีฐานข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะครับเพราะเราตรวจทุกวันวันหนึ่งเนี่ยแบบหลายสิบใบ
ค่ะ
เดือนหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยใบนะครับเราก็เลยต้องเก็บในจุดต่างๆด้านอื่นๆซึ่งมันค่อนข้างที่จะเหมือนครับปัจจุบันเนี่ยมันแบบพัฒนาไปไวมาก
ค่ะ
โอ้เยอะมากค่ะก็จะสังเกตว่าคดีดังๆนะคะก็จะผ่านมือ ที ซี เอฟ มาหมดแล้วเอาคดีที่แบบนึกถึงเราออกก็คือคดีที่เอ่อไปเอาปากกาไปเขียนกระเป๋า Hermes ว่าปลอมก็เป็นผ่านจาก
อืม
ที ซี เอฟ ไปตรวจสอบมาแล้วค่ะ
อื
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆเราเปิดมาประมาณ
ค่ะ
แปด ปีแล้วค่ะแต่ว่าเราเพิ่งยื่นหลักสูตรเราเข้ากระทรวงศึกษาธิการให้ทางกระทรวงตรวจสอบหลักสูตร
ค่ะ
หลังจากที่หลักสูตรผ่านแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเปิดโรงเรียนได้เลยนะ ต้องนำหลักสูตรเนี่ยยื่นเข้าเป็นจดทะเบียนโรงเรียนให้ถูกต้องอีก
แค่ไหน
อ๋อ ก็มีคนเชื่อมั่นมากขึ้น เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่กระทรวงศึกษารองรับ ก็มีคนสมัครเรียนมา ก็เต็มแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าก็เต็ม คือเต็มทุกเดือนแล้วตอนนี้ ส่วนมากจะเรียนเพื่อตรวจสอบ เอ่อ ส่วนมากจะเรียนเพื่อซื้อกระเป๋าแล้วมาตรวจของตัวเอง หรือว่าส่วนมากจะเป็นแม่ค้า
ค่ะ
หรือว่าจริงๆแล้วของเราก็จะมีพี่ๆดารามาเรียน เขาก็จะเอาไว้ตรวจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ติดต่อทาง ไลน์ แอด แอท ที ซี เอฟ Brand Name ได้เลยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook ก็ The Cat Fake Brand Name ตรวจสอบกระเป๋าแท้ปลอมอะไรพวกนี้เนาะก็ติดต่อมาได้เลย เพราะว่าตอนนี้ เอ่อเวลาที่คนเล่นมือสองเดี๋ยวนี้มันเยอะนะฮะบางคนซื้อจาก ไอ จี ทุกคนมีช่องทางขายราคาดีๆทั้งนั้นแต่เราจะเช็คได้ยังไงว่าของแท้ของปลอมก็อย่างน้อยมีความรู้ติดตัวไว้ก็น่าจะดีกว่า
ค่ะ
ครับก็มาเรียนดีกว่าครับเออมาเรียนดีกว่าครับเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยสินค้าแบรนด์เนมมันไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือยอีกต่อไปแล้วมันเป็นการลงทุนชนิดหนึ่งนะครับเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นอย่างที่แจ้งนะครับว่าของปลอมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพัฒนาไปเยอะถ้ายังไงมาเรียนกับเราเนี่ยยังได้แบบว่าเป็นวิธีป้องกันระดับหนึ่งครับ
บ้าง
อ๋อ ก็เพจ The Cat Fake Brand Name นะคะ สอนดูกระเป๋าแท้ปลอมและตรวจสอบกระเป๋าค่ะ ก็จะมี Facebook หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะแคทเฟคแบรนด์เนม ดอท คอม ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะ search Google ยังไงก็เจอเรา เพราะเราจะเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยที่สอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ปลอมที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ